เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องครับผม มี เอฟ ซี โทรมา ว่า เลขเพิ่นเข้าทุกงวดว่าซั่นพี่น้อง เทิงลาวเทิงรัฐบาลไทยว่าซั่นมาโทรมา ก็เลยบอกเพิ่นว่าหยุดเพิ่นสิเสียเงินเนาะพี่น้องสิโทรกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งว่าเป็น เอฟ ซี มาจากไสเนาะพี่น้องเนาะต้องโทรถามกัน เดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันที่โทรมาเมื่อกี้แม่นบ่ครับนี่
เรียนด้วยค่ะ
โอ้ครับ ว่าจะแบ่งปันแนวทางแม่นบ่ครับ
เรียนด้วยค่ะ
อืม
แบบ
งวดบางหนึ่งหันเป็นจังไดครับงวดบางหนึ่งหัน
ว่าเรื่องหันกับ ถือทั้งบนทั้งล่างค่ะ
โอ้เข่าเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ครับ
ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ
ครับ
รัฐบาลไทยก็เพิ่งเปิดโตงวดแรก
อืมเพิ่งเปิดตัวงวดแรกครับ
ก็เคยเปิดก็เคยเปิดตัวช่องไหน
เอาอัน
นะค่ะก็เลยมาเปิดตัวมือ มือทรงให้พทวีนะคะ
โอ้เพิ่งเพิ่งอันนี้อัน
ลาวก็เพิ่งเปิดโตมาได้สามงวดค่ะบ่เคยลงช่องไหนจะคือมีมีช่องแรกช่องเดียวของพทวีมือวันที่สิบเอ็ดค่ะที่ลงที่ลงช่องเพิ่น
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้โทรมาจากไสครับนี่
อันนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
โอ้อยู่กรุงเทพครับผม ตะว่าเลขเล่าวตะว่าเลขเล่าวนี่ เข้ามาจากงวดแล้วครับนี่
แต่เลขเล่าเนี่ยเขาสามงวด
โอ้ยบ่แม่น บ่แม่นผมเว้าผิดขอโทษรัฐบาลไทยไหมครับ
โอ้รัฐบาลไทยบ่ค่ะ
ครับ
เขาสี่งวดนะคะ
ปาดเข้าสี่งวดละ
งวดก้อนน่ะก็ศูนย์หกเก้าสี่ค่ะเขาล่างบน
อืม
โตตรงค่ะ
ครับ งวดมื้อนึงก็เข้าบนล่าง
ค่ะงวดเมื่อกี้นี่ก็หกสองค่ะ แต่ว่าล่างนี่ล่างนี่เป็นสามเจ็ดค่ะ
โอ้ส่วนล่างนี่เข้าตัวกลับ
ไม่ก็ให้น้ำกันเป็นบนล่างนั่นแหละค่ะ
โอ้เป็นบนล่าง
ค่ะ
เลขนี่มีจักคู่ครับนี่
เลขนี้ มันจะมีอยู่ แปดคู่ค่ะ
โอ้โหแปดคู่ครับบ่หลายครับ
ตั้งตั้งเทื่อกับหกค่ะมันก็แล้วแต่บางงวดมัน
อืม
ลาวพัฒนาในลังเทื่อมันก็ได้สิบคู่ลังเทื่อกับแปดคู่ลังเทื่อกับสิบสองคู่แต่ว่าสุดสูงสุดอย่างหลายคือสิบสองคู่ถ้าลาวพัฒนา
ครับ อืม ครับ แล้วแต่แล้วแต่มันลงโตแม่นบ่ครับ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
เอารัฐบาลไทยก่อนครับ
รัฐบาลไทยบ่ค่ะ
ครับเอาอันอันเลข เอาวิ่งบนล่างครับเพราะว่าเป็นบนล่างนั่นบ่ครับ
ค่ะบนล่าง วิ่งไปที่แปดกับเก้าค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเขียนบนล่างก่อนครับ
แต่ ขอถามอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะถ้าคือจังเฮาลงลงช่องหนึ่งแล้วแล้วบัดมาลงอีกช่องหนึ่งได้บ่เป็นหยังมันบ่คะแนวนี้
บ่ครับบ่เป็นหยังครับ มันลงเป็นสิบซองก็ได้ครับ
ก็เฮ็ดไม่เฮ็ดเลขมานี่ก็หลายปีแล้วล่ะค่ะแต่ได้ก็ได้แต่เบิ่งได้แต่เบิ่งพ่อเพชรได้แต่เบิ่งผู้นั้นผู้นี้เบิ่งเบิดทุกคนแต่ว่าก็บ่เคยเอาลงจักเทื่อ
ครับ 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 แต่ว่าเลขวิ่งนี่แปดกับเก้าเห็นบ่ครับ
ค่ะแปดกับเก้าค่ะ
แปดกับเก้านี่มีตัวเน้นตัวเด่นบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ แปดวิ่งไปที่แปดกับเก้าบนล่าง
ครับ
แปดสาม
บ่ครับอันเลขวิ่งตัวเด่นไหมครับ
ตัวเด่นบ่ค่ะ
ครับ
ซ้ำกันค่ะ
โอ้ซ้ำกันครับมักท่อๆกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ส่วนจับคู่เลยครับ
จับคู่นี่มีแปดสามค่ะ
ครับ อย่าเบาเร็วนะครับเบาเทละตัวเพราะว่าผมเขียนซ่า
ค่ะ
แปดสามครับ
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
ครับแปดห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่ศูนย์
ครับ
เน้นไปที่แปดสี่
โอ้แปดคู่บ่ครับนี่
ค่ะ
โอ้บ่หลายหรอกครับแปดคู่แต่เลขล็อกก็เจ้าหังเป็นยี่สิบกว่าตัวก็มีอันเน้นตัวไหนครับ
เน้นไปที่แปดสี่
ครับ
เก้าห้า แล้วก็เก้าสี่ แล้วก็สี่ศูนย์เน้นสี่คู่
ครับ
ถ้าถ้าจะ ถ้าจะถามว่าชอบซ่อนตัวตัวใดหลายก็ คือมักเก้าหาหลาย
โอ้เก้าหา
ค่ะ
ตัวมัก ให้ว่าตัวมักสุดๆก็คือเก้าหาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ เลขมีเลขดับน้ำอยู่ค่ะ เอาอยู่บ่ค่ะ
โอ้ไม่เลขดับไหว้เอาแล้วครับมันสิลดมันสิลดต้นทุนเอฟ
เพราะว่า ว่า ว่าเลขดับนี่ปี ถ้า เฮ็ดภายในปีหนึ่งนี่ ตามแต่เฮ็ดมานี่ ยังยังพลาดกะเทื่อหนึ่งสองเทื่อค่ะ
ครับ ดับบนดับล่างดับบนล่างได้ไหมครับ
เลขดับ มันจะมีดับล่างต่างหากดับบนต่างหากค่ะ
โอ้ครับ เอาดับ
เอาเลขดับเลยเนาะค่ะ
เอาเอาดับบนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ดับบนค่ะ
ครับ
ดับตรงนะคะ ดับดับตรง ดับตรงบน
ครับดับบนตัวใดครับ
เจ็ดสี่
โอ้ ดับ โอ้ยเจ็ดสี่ผมเขียนผิด เจ็ดเจ็ดสี่
แปดหก
แปดหก
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
สองสี่
สองสี่
สามหก
สามหกโอ้
สี่แปด
สี่แปด
ห้าศูนย์ มีแค่เก้า เก้าเก้าคู่ค่ะ
ครับ
อันนี้ดับบน ดับล่าง
โอ้ยังมีดับล่างเห็นบ่ครับนี่
ค่ะดับตรงล่าง ดับตรงบน เจ้านี่จะส่งให้พ่อทวีตั้งแต่ช่วง
อันนี้
ประมาณ
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือดับอันดับตรงๆเลยเห็นบ่ครับ
ค่ะดับตรงเลยค่ะ ดับล่าง
ครับ
สี่เก้า
สี่สี่เก้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกสาม
หกสามครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าครับ
แปดเจ็ด
แปด เจ็ด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สองห้า
สอง ห้าครับ
ลาวนี่เอาอยู่บ่ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่คือเลขออกเลขออกแล้วหลังจากเลขออกแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดทั้งลาวทั้งไทยไปแล้วเรียบร้อยเบิดละค่ะ
เอาอยู่ครับเดียวกันผมอันเอาเอาไปเฮ็ดสองคลิปครับ
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดคลิปร่วมนี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ขี่งงขี่สับสนสินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาเดี๋ยวผมโทรไปใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้ออันนี้คือดับรางเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือดับรางอันนี้ดับล่างเด้อพี่น้องเด้อดับล่างอันนี้คือดับล่างพี่น้องเดี๋ยวแอดจีอ่านขีทวนที่แรกว่าสิเขียนไม่บ่เขียนหรอกพี่น้องมันสิเสียเวลาส่วนตัวเอาเอาเลขดับเอาไว้ที่หลังเอาเลขจับคู่ตัวเน้นตัวเด่นก่อนพี่น้องอันนี้ตัวเพิ่นมักสุดๆเด่นสุดๆนี่คือสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อเก้าหานี่อันนี้ก็เน้นก็เด่นด้วยกันแต่เพิ่นบ่มักแห้งคือยังเก้าหาอันนี้คือมักนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมักบ่แห้งนะภาษาบ้านเฮาก็คือมักบ่แห้งตัวเพิ่นมักแห้งๆสุดๆนี่ก็คือเก้าหากี่คนละสีเด้อพี่น้องเด้อกี่คนละสีมาเบิ่งเดี๋ยวแอดขีดทวนพี่น้องยาวก็อดเอาอดสาเบิ่งอยากได้ของดีเนาะพี่น้องเนาะอยากได้ของดีต้องอดต้องทนใจเย็นๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวแอดขีดเส้นอันนี้เลขดับเลขดับเด้อพี่น้องนี่เลขดับบนเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อเพิ่นให้บนล่างบนล่างวิ่งแปดกับเก้าเพิ่นมักทอๆกันบ่แม่นมักพี่เสียดายน้องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมักทอๆกันเพิ่นจับคู่ก็ได้อยู่แปดคู่แปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สามเอ้ยสามศูนย์สี่ศูนย์เพิ่นก็เน้นให้ตามนี่ละพี่น้องนี่เพิ่นมักแห้งสุดๆคือเก้าห้าอันนี้ก็มักอยู่แต่บ่แห้งคือเก้าห้าแปดสี่เก้าสี่สี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อบาทนี้ที่นี่ดับบนเด้อพี่น้องดับบนเด้อดับบนนี่ที่มีสี่แปดห้าศูนย์เจ็ดสี่แปดหกแปดเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็สองสี่แล้วก็สามหกอันนี้คือดับบนเด้อพี่น้องดับบนที่นี่มาเบิงดับล่างพี่น้องบาทนี่ที่นี่มาเบิงดับล่างได้อบาทเด้อดับล่างนี่ สี่เก้าห้าหนึ่งหกสาม เจ็ดห้า แปดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม สองห้าอันนี้คือดาบรางเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบจะได้เฮากับพิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮากับพานเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาคอยพี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าเออรวยรวยเฮงเฮงเอาลืมถามซื้อสายยาเพิ่นโอ้ยพันได้เขียนซื้อเขียนสายยาอยู่บัดนี้ เอาเดี๋ยวเขียนไว้ที่หลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังพันได้รู้ซื้อเพิ่นอยู่